สวัสดีครับ ผม Ti Battery ครับ หายไปนานครับ วันนี้มาเสนอการซ่อมแบตครับ ก็ห่างหายไปนานพอสมควรครับงานมีปัญหานิดหน่อยก็เลย ไม่ค่อยมีเรื่องที่มีสาระเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็คือการซ่อมแบตไม้ตียุงครับ นะครับส่วนมากถ้าจะเจอนะฮะ ชาร์จไม่เข้า หรือชาร์จแล้วมันไม่ช็อตยุงนะครับ ท่านก็แกะมานะครับ การแกะก็ระมัดระวังหน่อยก็ไม่มีระยะครับน็อตประมาณ ห้าหก ตัวนะครับทุกรุ่นก็จะคล้ายๆกันแบตแต่รุ่นก็มีเล็กใหญ่ นะครับ แบตนี่น่าจะประมาณ สี่จุดห้า โวลต์นะครับนี้ซ่อมยังไงฮะเนี่ย อันนี้ผมซ่อมแล้วนะครับอาการเหมือนกันเลยอ่าช็อตแล้วไม่แปะไม่แปะนะครับแกะมานะครับปึ๊บ นะครับนี่นะฮะก็มีจุกยางอยู่ นะฮะสองจุกนะครับแต่ว่าอันนี้ผมเติมน้ำแล้ว วิธีซ่อมก็คือท่านก็ซื้อสลิงมานะฮะตัวนี้ก็ ไว้ใช้ในงานฟื้นฟูแบตได้ครับก็ดูดน้ำใส่เข้าไป เวลาดูดก็คือต้องใช้อันนี้ผมใช้ท่อสายไฟมาต่ออีกทีหนึ่งนะฮะไม่งั้นรูมันจะใหญ่กว่ารูที่ เติมแบต ครับใช้เปลือกสายไฟอ่ะยัดเข้าไปก็ฉีดเข้าไปฉีดเข้าไปจนมันล้นออกมาทีนี้ก็อย่าให้มันล้นมากเพราะเดี๋ยวเวลาเราเอาไปชาร์จแล้วน้ำมันจะออกมาเราต้องมาตามเช็ดทีหลังนะครับ ก็ชาร์จไว้ข้ามคืนส่วนมากก็จะเป็นอย่างนี้ครับอ่าดูอย่างตัวนี้ ทีนี้ผมแนะนำอีกหน่อยว่าเวลาเสร็จแล้วอ่ะถ้าท่านจะลองอ่ะ คือถ้าใช้สายไฟฝอยอ่ะเราคิดมันจะช็อตอ่ะคือสายไฟนี่มันเป็นเหมือนโหลด คือมันจะไม่ขาด นะเราต้องไปลองช็อตช็อตกับอ่าแมลงหรือยุงตรงๆเลยนะอย่างตรงนี้มีแมลงอยู่ผมดูให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะแป๊บแป๊บแป๊บ นี่ไหม แต่ตัวนี้มันช็อตไปแล้ว โอ้ยเห็นไหมคือจะบอกว่าคือถ้าเราสายฝอยคือผมทดลองเองอะเอาเอ๊ะทำไมไม่ช็อตเราต้องไปหาหายุงเนี่ยเรื่องอย่างนี้ฮะคือไม่ใช่ไปคาถ้าคานี่มันจะเป็นตัวนำนะ มันไม่ช็อตเข้าใจไหมครับที่ผมพูดอ่ะต้องแป๊ะแป๊ะแป๊ะเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็คือจากบ้านในฮะบอกให้เลยครับจากบ้านญาติกันนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวเราจึงนะครับ <laughs> อ่าเอาถือโอกาสโฆษณาให้เลยนะฮะเรียบร้อยครับ ลักษณะผมย้ำอีกทีนะฮะเมื่อท่านซ่อมเสร็จแล้วถ้าท่านจะลองอ่ะไม่ใช่เอาสายไฟไปคาไว้อย่างนี้เนี่ยเนี่ยมันไม่ช็อตมันต้องเป็นลักษณะเหมือนมีความชื้นหรือเหมือนลักษณะให้เหมือนยุงเหมือนแมลงอ่ะเนี่ย โอเคนะครับเก็บเล็กๆน้อยครับซื้อใหม่ก็มันไม่แพงหรอกแต่ว่ามันก็คือของมันยังไม่เสีย ฮะก็มันมีความภูมิใจครับว่าเราสามารถจะ ซ่อมให้มันกลับมา ใช้งานได้ครับ คลิปนี้ก็แนะนำเท่านี้ครับแล้วก็ค่อยติดตามกันต่อครับสวัสดีครับ